แต่บ่แม่นไทบ้านติ้วตินะ
ไปเป็นติ้ว
ตกอยู่นะ
อืม ก็ได้เป็นจังกินคน
โอ้ก็เกือบครึ่งกระติกอะ อันไปสุดก้อนท่านไทยน้ำพุง เกือบเต็มกระติกอะ
โอ้
ปลาโลดอะ โอ้โหโห
เขาไปจิกที่ใดมาละ
ไปว่าอัน
ล่องสิ
ลองอันทางห้องไฟวะ
เออ โอ้ยแสดงทางนั้นกินดี
กินดีอ่ะ
บ่ที่การไปคนทางก็บ่ดี
เบ็ดเขาเป็นเบ็ดคันอ่อนน้ำเดีย
อืม เด็กกำลัง
ครับ
คันอ่อนก็มีคันนึง เด็กกำลังอืมงามๆ แต่เวลาปลากินมันทุกกันได้ฮึ แต่ว่ามันอ่อนยวบ
อ่อนยบ
ไปนำตัวปลาเนาะ
ครับ
ปลาวิ่งไปอ่ะ
แม่น
มันก็บ่หลุด
มันมันบ่กระซัก
มันบ่กระซากมัน
นี่มันกระซักเดี๋ยวนะอันคันไม้ไผ่นี่ ปลายมันบ่อ่อน
มันน่าสิเปลี่ยนดวงเบ็ด ตอนแห้งใส่กัน พอเวลาน้ำแห้งมันสั้น
อืม สั้นแท้น่ะน้ำแห้ง
น้ำบัวแห้งกัน มันยาวก็ยาวโพด อันนั้นมัน ถอยได้ คันเบ็ดกำลัง ถอยขึ้น ถอยลงได้
ครับ
โอ้เขาไปติดร่องวะได้หลายๆนะ
ร้องกระทางห้องไผ่พุ่นเด้
อืมก็
ไทยน้ำพุง ผัวผู้หนึง เมียติ๊กผัวปลด
อืม
<laughs> เมียขี้กุญแจ
โอ้ไปติดอยู่ทางทางไทย
ครับ
เขาจะกินดีนะ
บ่ใครมีใครไปกวนนะทางนั้นน่ะ ให้ตาป่ามันซุ่มก็
ไปติดลอง ลองจะย้อนไม่ได้ดอก
เป็นหยัง
มันใส่คล้ายปลาหลุดกันหลาย
แม่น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 
คล้ายปลาหลุดเต็มตื้อหาย้อนไม่ได้ดอก
แม่น ครับ
ลอง
ใส่ด่างปลาหลดกันหลายแท้
ถ้าบ่มีทีนี้ปลาหลุดไปไงนี่
ปลาหลดมันเริ่ม หลายแล้วเนี่ย เฮ้ยบางหันมีแต่ปลาขะแยงเนาะ
อืม
ปลาขะแยงปลาเข็ง หลาย
มันอารมณ์เริ่มสิกินแล้ว มันก็บ่กินไปตลอดมันกินไปช่วงระยะ แดดๆสวยๆบ่ายๆบ่ายโมงบ่ายสองมันก็กิน มันเงียบเห็นบ่
ครับ สองผัวเมียหันกระติก พอ
แต่ไปต้นสำสายยังกินกันอยู่อะ
กินกันอยู่กระติกพอปานนี้ล่ะเนี่ยเก็บโอ้เก็บเต็มอ่ะ
โอ้เขามาแต่เช้าเหรอท่าน
บ่ซาปานใดวะกว่า
บ่กี่ดวงห้าดวงมันกินเบ็ดนะประมาณ
ห้า ห้าดวง
บ่โอ้บ่ไหวดอก ไปแง่บ่ทันดอกเบิ่งบ่ทัน
เอากับผู้หนึงผัวปลด
ขนาดสามคันนี้ก็ยังเบ็ดกับที่ไปคล้องกันเนาะ
ก็ปลดผู้หนึงเนาะติกผู้หนึง
โอ้ยก็มัน กินดีกับบ่ย่านแต่สำคัญย้อนลงไปอันนึง ตาบ่กินอันนึง เล่นไปเกาะ ยุ่งกันอีก
<laughs> <coughs>
เนี่ยก็เห็นใจยาก
ตัวน้อยๆอยู่ดิ
อืม เป็นน้อยหลาย เดี๋ยวเบิ่งดวงเบ็ดถึงกระดวงเท่าไร
เบอร์สองติฮะว่าอยู่
ตัวสอง
ครับ
เป็นเบ็ดทองปะ
บ่รู้อะผมก็บ่ทันได้เบิ่ง
มันซ้ำนี่เลยบ่
นี่เบอร์หยัง
นี่มันเบอร์อย่างนี้ดิ มันเป็น เบ็ด เบ็ดทอง
ประมาณนี้นะ
ถ้าน้อยไหลอันทุกปีน้อยมันโอ้มันใส่ยากใส่ยาก แล้วก็โตน้อยโพดจะโอ้ย
<laughs>
เบ็ด บ่มีหู
อืม
ตัวน้อยๆเนี่ย
ครับ
แต่ปีกายนี่ปลาโลดมันตัวน้อยเด้
ครับ
แต่ปีนี้เบอร์นี้ก็อัน พอได้อยู่
พอได้อยู่นะ
ติดดีอยู่ แต่บ่หลุดเท่าใดก็ล่ะ หลุดเป็นบางตัวที่มันไม่ค่อยกินดี เอามากินกันมากินเด้ออันนี้กลับบ้านเด้อเนี่ย
ปลาหลดยิ่งใส่เบอร์น้อยยิ่งยิ่งกินดีนะมั้งบ่
เขาก็ว่างใช่ไหมป้ามันน้อย
อันนี้
นี่ทำมันก็ดวงน้อยมันตัวปีกายนี่
ครับ
เห็นไหม บ่มีหูนี่นะมัดเอาซื่อๆกัน
น้อยกระดองนั้นก่อนเนี่ย
เออ อันนี่ซื้อมาเป็นกล้องพวกเนี่ยแต่ปีกายเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันใช้บ่เบิดเลย กินกันมากินเลยมากินกินเลย ไปบ้านเด้อไปบ้านเด้อบ่มากิน
ลงดึงลงดึงไหมฮะ
อืมมันช่วยเนี่ย ไปกินอยู่พักนึงยังวะ
บ่
ยังบ่ทันได้ปลดเอาโตนะโตนั้นกินอีกแล้ว
อืมครับ สนะเป็นตะปวดอ่ะ
เพราะว่า ทำกินฉันก็
บ่ บ่อยากลุกไปได้แล้วเป็นจังซั่นน่ะ
เอาหิวข้าวง่วงนอนก็บ่ง่วงนะเว้ย
บ่ง่วงแล้วเพลินแล้ว
เพื่อน
นกจนเพลินแล้ว เขาก็บ่อยากแล้วทีเนี้ย
ปลาบ่กินเบ็ดโอ เป็นนอน
ปวนหั่นปวนนี่ว่าติ <laughs> อันปลาบ่กินเบ็ดอะ
กินปลาเค็งแล้วว่ามันเป็นบอล
ปลาเค็ง
เมื่อกี้ก็ปลาขาวกินมายามมะเร็ง ปลาเค็งขาวกินยามมะเร็งปลาขาวกับตัวห้ามก็เลย
ใช้ได้อยู่สองนิ้วสามนิ้ว
อืม
สามนิ้ว
แรกมันตักยังไงก็ตัวน้อยๆเมื่อวาน ไปติดเมืองดง ไปนี่สิบตัวตุกนี่นี่
มันเริ่มใหญ่แล้วเด้ปลา
มันบอกว่ามันจะมีปลาตัวนี้ปลานี้ตัวน้อยเขาเว้ย หลุดนะ
น้ำท่วมไหลไปกับน้ำเบิดวะพี่ใจน่ะ
ถูกใจ
ตัวใหญ่อะ
ไปกับน้ำเด็ก
ไปกับน้ำเบิดหรือว่าเอา ขึ้นกันเบิด หรือบ่ก็บ่รู้ล่ะ ได้กันหลายๆอะ
แล้วที่เบิ้งมาเขามาทุกมือเขาก็ได้กันทุกมือเนาะ
ครับ เอ๊ปลาหยังนะ
โอ้มันปลาหรือมันปู
ยานแต่ปูนั่น แท้
นั่น
ปูนาปูหินปูนา
นั่นนั่น แช่แข็งเลย แช่แข็งเลย
เอ้าอันนี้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 ปลาโลด
เออ
<laughs> เอ้สมมัวว่านไปเห็น <laughs> ครับ
ตัวใหญ่เนาะ มันแรง
ปลาปลาเริ่มกินเนี่ย เริ่มกินยามมื้อแลงอีกเนี่ย
เออ มันก็สิ กินเป็นระยะ
ครับ <coughs>
มองมันได้เนาะ
หันไปเอ้าพลอยไปได้
มองมันหลุด หนี
เอ้ากันติดอยู่กกกันซ่านะมันลากไปเนาะลากไป ว่าสิเอามันดีดขึ้นมาถึงจ้ะ
เออมันดิ้นน้องก่อ
ฮะน่ะ ลุดจอย หามจอย
บาง บางตัวก็อยู่
ครับ
ถ้าดึงทันนะ
ครับ อันนี้ลากโอ้ลากไปโอ้สองสามคืบพุ่นน่ะ ดีดดึงขึ้นมาโอ้ย นึกว่าสิอยู่ไปจอย
เออ บางตัวก็อยู่บางตัวก็บ่อยู่
ครับ เป็นตาเสียดายกว่าสิได้แต่ละตัวเนาะ
อืมกลัวที่มากินเนี่ย
ครับ
สำคัญตอนหลุดนี่แหละ
ครับ ปลาอื่นยังเพราะว่า ปลารดนี่ดิ
กลัวอีมากินแต่ละตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้เมื่อวานนี้มันจะตัวใหญ่เว้ย
เด้อ บ่ได้ออกมาเด้วานเนี่ยว่าสิออกมาก็บ่ได้ออกมาเดี๋ยววานนี้
ตัวใหญ่เมื่อวาน มันก็กินอยู่พักนึงพักนึงคือกัน
ครับ เอ๊ะมันสิเข้ามาเป็นหมู่ติ
สงสัย
เข้ามาออกหากินเป็นหมู่
มันบ่ใช่ มันบ่ใช่กินตลอดเด้อ
ครับ มันสิมากันเป็นหมู่หากินกันเป็นฝูงน่ะท่าเนาะ
อืมดูปลาซิวนั่นบ่
แล้วก็ ครับ ก็สังเกตตอนไปจกปลารดน่ะ บางเที่ยก็ได้เที่ยละห้าละสิบก็มีแม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็คืออยู่จั่งซั้นน่ะ
เนี่ยนี่เป็นไงหลุด ก็โลกแค่เรื่องขึ้น
เอา เอาอีกจักโตดิ
อ่ามากินโชเค้ก
เอ้าเอ้าได้ได้ได้ <laughs> ได้ <laughs> เอ้ โอ้เข้าดีเข้าดีเนี่ย บ่เอาลงก่อนนะ ใส่เงี้ยแล้วติอันนั้นน่ะ ลงก่อน
มาเด้อมาเด้อมันมันเด้อ
กลับแล้วนะยายนะกลับ
เรากินแล้วมันก็เป็นพักๆกันเนี่ย
ครับ
มันก็
เงี้ยเงี้ยเบิดเงี้ยขี้กุญแจบ่มี
โอ้
มีแต่ขี้เสียเดียน
ที่เดือนมันบ่ค่อยกินดอกง่ายโพด
มันใหญ่
เหนียว
ยัง ครับกลับแล้ว
กลับแล้ว
<laughs> ยายยายก็ได้หลายเติบนะ
บ้านก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลย หาอยู่หากินปลาลดโลละสี่ร้อยกว่าว่านะ โอ้
อันไทยน้ำพุงว่าสามร้อยห้าสิบ
อืม โอ้ แพงจังเนาะ
แพง อีกจากน้อยมูคูดสระโอกอะมาคูดละทีเนี้ยอีกจากน้อย
ยามแห้งอะเนาะ
ครับ
ไทยบ้านหาบ่ค่อยมีเด้อมีแต่ไทยบ้านอื่นอ้อยต้อยเด้อ
โอ้ว่ามาจากนางง่วงก็มี
อืม
อยู่นั่นมามาเห็นอยู่ร่องเนี่ย เขาว่าได้ ละสิบกว่าโลก็ได้วะกู
บ้านเฮาบ่เห็นมีให้สระโอสระเอเนี่ย
บ่มีบ่ใครมี
เนาะ
มีไทยอันเดียว ฮั่น สระโอ
เขาไปซื้อมาจะได้เป็นหยังจังบ่มาซื้อมาคีดกันเด้
นางว่าเขาก็เฮ็ดขายอันคนที่ว่าได้สิบกว่าโลนะเขาจะเฮ็ดเป็นวีติดวีนะก็
อืม อืม
ได้เข้าถึงแง้มสระโอแล้วก็ ติดวีก็ได้บางทีได้ได้ทีละสามละสี่คือกันน่ะ
อืม
เขาได้อะ
บ่อยู่กระจกคุณติ
ไอ้ที่วันมูมันลายๆอ่ะ ติดวีนะมะ นี่บ่เป็นปลารดตรงนี้
มันบ่น่าสิติดแบบนี้มันบ่ดึง
กินถึงสองอันนะ
แต่ก็บ่แน่บางทีก็แม่นเด้
ครับ
บางทีมันก็มาตอดเล่นมันบ่กินเที่ยมันบ่ลาก
ครับเงี้ยเล่นดิ
อืม
ครับเล่นซื้อบ่ดูดเข้าไปอ่ะบ่
อืม
นี่นี่
อย่าให้ว่าจะเฮ็ดเงี้ยยาวหลาย นี่นะเฮ็ดอันยาวๆให้มันได้
กินคักๆเลยดิกินคักๆ
เล่าใจอืม เข้าเบ็ดดี เงี้ยน้อยหลายมันก็บ่ค่อยเข้าได้ปลาตัวนี้
ครับ
ได้ตัวนี้เท่าใดยิ่งดี
เอ้าสิเป็นปลาอย่างนี้เอ้า เบิ่งด้วยเบิ่งด้วย
ปลาขาว
ปลาข้าวนั่นนะบ่ข้าวกับไข่ยิงนะ
อืม
สองอย่างเนี่ยคันปลาหลดบ่แม่นแน่นอน กินจังซะ
ปลาหลดมันขี้ลาดเนาะ
ครับ
โรงที่เกิดมาๆที่เด้อ
บ่
อืม ถ้าสายยาวๆนี่ ลากไปมันที่ว่าย่างเขาอันเอาคันเบ็ดปลาลัง
ครับ
มันทนติดดีมันบ่ตึง
ปลายมันอ่อนดี
มันน่าสิเป็น เบ็ด มันกินเบ็ดแต่มันบ่กินมันต้องเป็นเงี้ยอยู่เลย
ครับ
มันกินอีกด้วย คนกลับบ้าน มันเป็นกลับบ้านหนีฮะ มันโทเว
มาแต่ ห้องดงติกัน หรือว่า
มาแต่ดงเนี่ยมัน น้ำข้นมันบ่กิน
บ่
ได้ปลามาสามสี่ตัว แต่กระตัวใหญ่ดีอ่ะ
มันเข้าก็เริ่มสิออกมองแล้วเดี๋ยว
ทุบขึ้นมานี่เป็นแต่ว่าโอ้
ครับ
ใหญ่เอ็ดเล็ด ลากไปด้วย
เอาสิกลับบ้านแล้วเนี่ยเอาเอาดิ
กลับบ้านลากไปด้วย ถ้ามันติดมันต้องลากไป
ครับ ที่เนี่ยป่าแน่นอน มาแต่จะเป็นป่าอย่างนั้น
มันจะเป็นปลาเก่านะ เอ๊ะแต่ปลาน้อยสังเกตปลาน้อยบ่ค่อยมากินเด้อ
ครับ
ไม่ปลาน้อย
นี่เอาเร็วเอา
มันเป็นปลาอย่างไร
ปลายังเอา
คือปลาหลุดจังอะไรเนาะ
ดึงคือปลาหลดเนี่ย
เออ
จืดลงไปอ่ะ
มันกินเล่นสิ น่าลุ้นน่าลุ้น เอาไหมเอาไหมกินไหม น่าติดเนาะ
ครับ
น่าบดึงลงไปแต่นี้มันติด
กินอันนี้ละนี่ได้แน่ได้แน่เอา
โอ้
เอา
เออ เข้ามาแล้วเล่นเงี้ยสิฮะ
ยานอยู่ โอ้เป็นตาย
ธรรมดาแบบนี้มันจะอีติดอยู่เคย ดึง
นี่ นี่ นี่นี่นี่
ตัวน้อย อะไรเนี่ย
เออ จนได้บ่
กินจนได้เลยปลาหลุดแท้ๆเนี่ย
ปลารถแท้
แม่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 ไปกินลึก
นึกดิ
ตัวน้อย ทำมาแทนที่ติดตัวใหญ่ๆเนาะ ตัวน้อยก็ดีมากินเถอะ
ขอให้มันกินขอให้มันได้ กินน้ำน้ำยิ่งดี
อันนี้เก้าดึงดูมาบ่
ปลารถเริ่มออกหากินแล้วเนี่ย
แต่ว่า เอาเลือดขาเบ็ดมาต้องเลือดแล้วเลือดมันออกอยู่แล้วปาดมันนะ
ครับ
ตัวเดียวกันเนี่ยถ้า
ตัวเดียวกันนะ เงียบไปเงียบมาเนี่ย
เงียบไปเงียบมาคันนั่นคันนี้ เป็นอันนี้ดิ จืดจางนะ
เนี่ยกินสามสี่สี่เที่ยห้าเที่ยเนาะ
อืม บ่บ่ติดอะเนาะ
ครับ
สองเที่ยนั่นติดจัง
ครับ
มันตัวน้อย
เงียบแล้วทีเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอลได้ไง
เป็นบละข้องกันนะ
โอ้ย โอ้ยกลับหัวกลับหาง
มันอยู่อันใดที่เนี่ย
อันไหน
อยู่เบ็ดตัวใดที่เนี่ย เออว่ามันอีประมากินน่ะ
โอ้ตัวใหญ่กว่าเก่าแท้
อืมตัวนี้ก็ต้อง โอ้บักยุ่งเลยบัดทีนี้เดี๋ยวกดตาก่อน
อืมอืม
โอ้แล้วก็ดิ้นคักเลยเนาะ กินแบบนี้ดีเนาะสะใจดีจัง
สีเนี้ยเป็นตะปวดอ่ะ
วีดเนาะ
ครับ
อันใดเนี่ยบัดทีนี้
โอ้พันกันมั่วเลยทีนี้
โอ้นี่นะมันเสียเวลาตรงนี้นะ
ปลากำลังเข้าอีกเอาอันไหมนี่เอานั่นน่ะลงก่อนนะ
บ่มันบ่มัน
โอ้
เหงา
เนอะ เอาอย่างน้อยก็ต้องล่อมันไว้ก่อนนะ ล่อมัน ล่อมันไว้จากอัน
เอาดวงนี้ ดวงนี้จังไรอีก
มันเข้ามาเป็นหมู่เนี่ย
อืมเข้ามาเป็นงูอีหลีมันได้เข้า อันได้กิน
ล่อมันไว้คันบ่ล่อมันไว้ก็ไปกันเบิดน่ะ กินกันไปเรื่อยไปเรื่อยหากินนะ
มาอีเลียเนาะ
มา
เอามาอีกด้วย มันช้าๆนานๆมากินก็ถือว่ามันกินเลยเนาะ
ก็ถือว่ากินถือว่าได้นั่นแหละ
เออ นั่งเฝ้าจำปอมจำปอมก็บ่ได้ปลากัน